นี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ ดีคอนโดสุขุมวิท 109 ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าภายในโครงการนี้ค่ะเขามีบรรยากาศที่สงบร่มรื่นและก็น่าอยู่มากๆค่ะ และสำหรับห้องในวันนี้นะคะ ที่มินจะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงตามไปชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่โครงการ ดีคอนโดสุขุมวิท 109 ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าภายในโครงการนี้ค่ะเขามีบรรยากาศที่สงบร่มรื่นและก็น่าอยู่มากๆค่ะ เป็นโครงการคอนโดมิเนียมนะคะทำเลศักยภาพค่ะ เดินทางสะดวกเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ BTS Bearing มากๆนะคะ แล้วก็ยังใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนบางนาอีกด้วยค่ะ รายล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญมากมายเลยนะคะ ทั้งเซ็นทรัลบางนาค่ะ Big C บางนาค่ะ รวมไปถึงโรงพยาบาลมโนรมค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ เขาก็จัดมาให้อย่างครบครันเลยค่ะ ทั้งฟิตเนสนะคะสระว่ายน้ำค่ะ และระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ อย่างคีย์การ์ดเข้าออกอาคาร และรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ และสำหรับห้องในวันนี้นะคะ ที่มินจะพาคุณผู้ชมไปชมค่ะ หน้าตาจะเป็นยังไงตามไปชมเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องเลขที่ 1959/119 ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนี้นะคะจะมีเนื้อที่อยู่ที่ 30.19 ตารางเมตรค่ะ อยู่ที่บริเวณชั้น 6 ของอาคาร A นะคะ เป็นแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ เมื่อเดินเข้ามานะคะคุณผู้ชมจะเจอกับโซนห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยค่ะ ที่เขามี built-in ตู้วางทีวีไว้ให้นะคะ แล้วก็มีเนื้อที่เหลือๆค่ะ เอาไว้วางโซฟาได้อีกด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่โซนห้องนอนกันบ้างดีกว่าค่ะ และเมื่อเดินผ่านประตูกระจกบานสไลด์เข้ามานะคะ จะเป็นในโซนของห้องนอนค่ะคุณผู้ชม ซึ่งห้องนอนห้องนี้นะคะ มีขนาดกำลังดีค่ะ วางเตียง 3-5 ฟุตได้นะคะ และภายในห้องค่ะ เขาก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้นะคะ และที่สำคัญค่ะ มีกระจกบานใหญ่นะคะ ไว้เปิดรับลมถ่ายเทอากาศได้ดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่โซนห้องครัวกันบ้างดีกว่าค่ะ และในโซนห้องครัวนะคะ เมื่อคุณผู้ชมเดินเข้ามาค่ะ จะเจอกับห้องน้ำที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์มาให้ครบถ้วนพร้อมใช้งานค่ะ และห้องครัวห้องนี้นะคะ เขา built-in ในส่วนของซิงค์ล้างจานและตู้ครัวไว้ให้แล้วนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะคุณผู้ชม ออกไปนอกระเบียงค่ะ สามารถทำเป็นรางซักล้างได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการดีคอนโดสุขุมวิท 109 เดินทางง่ายๆ โดยเริ่มต้นจาก BTS สถานีแบริ่ง ให้ขับตรงไปยังถนนสุขุมวิทประมาณ 650 เมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิท 109 ขับตรงอีกประมาณ 600 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจห้องสวยๆ ที่มินพาไปชมกันในวันนี้ค่ะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยนะคะ ทาง Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ และเรามีแอปพลิเคชันเราค่ะกับแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวมทรัพย์กว่า 3,000 รายการให้คุณผู้ชมได้เข้าไปเลือกชมกันนะคะ มีทั้งคอนโด บ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมเลยค่ะ ยังไงวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้